อะ
ดีมาก
มงคลต่อด้วยไหว้ครู เดวี่ไหว้ครูยังไหนลำไหว้ครูก่อนเร็ว เธอจะขึ้นชกแล้วเธอต้องล
อยากเห็นเดวี่เทนไฟเทน
นั่งขอบคุณ
เลย
เดี๋ยวจะลง
ให้เดวี่ขึ้นชกกับใคร
ทีสองครึ่งพร้อมพี่ซีนะ
ำโอเคเลย
แต่เดี๋ยวขอกินนม ถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าว่าวันนี้เราจะไม่แยกไป bye bye แล้วนะ เราจะ bye bye กันในนี้เลย
เดวี่กินนมเอ้ยไม่ใช่อะตอมกินนมอีกแล้วอะตอมเหมือนอาบน้ำใช่ไหม I will sleep when you end live I will end live too อุ๊ยอะตอมเหลือสี่สิบสองอะมันสี่สิบสองอะตอม
เดี๋ยวไปเอานม แป๊บ อ่ะพี่ซีน
ประมาณสิบสองนาทีได้ไหม
หนูว่าไลฟ์มาแล้วสี่สิบสี่นาที โอ้ยขอบคุณนะ
เออเนี่ยเดี๋ยวเราลงพร้อมกันคันหัวมากตอนนี้
แจง
Will you sleep in Yeah thank you coffee ฉันอยากได้อันนี้แต่ฉันขอลองปักก่อนนะ อยากเห็นอันนี้แล้วก็แมวนำโชคอีกนิดนึง อีอี อีอี <laughs>
ตามๆนะคะตามๆครับ
อะตอมกินนมอะไรอ่ะมันคือนมที่ผลิตเองป้าหรืออะไรอ่ะ
ไม่มันคือ almond milk ยี่ห้อที่หนูชอบมากที่สุดในโลก หนู
โลกเลยเหรออ่ะ
ในโลกเลย
กินละ
ถ้าเกิดจะกินคอนเฟกต้องกินกับยี่ห้อนี้เท่านั้น แบบไม่หวานเท่านั้น
เห็นเดวี่เมอร์ตอมซีเจนนี่ปิ่นสวยทุกคนเลยรักทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ
อุ้ยเดวี่ ลอยมา กินนมไปแล้วหนึ่งชั่วโมง
มีคนบอกว่าให้หนูไปเทนไฟเทนกับพี่อันดา
อันนาไม่อยู่ในสังเวียนนะคะวันเนี้ย อันนาไม่ได้อยู่ในสังเวียน